ของพวกเครื่องเสียงให้ก่อนไหม แต่พี่ดูระบบก่อนไหม ใช่ใช่เพราะว่าแนนจัดแจงไว้หมดแล้ว ข้างหลังก็คือพี่ใส่แผ่นได้ ข้างหลังก็คือใส่แผ่นได้เลย แล้วมันก็จะเล่น พี่เก๋เมื่อกี้พี่เก๋กดตรงไหนนะให้มันขึ้นว่าจอหลังอะ ปะเดี๋ยวสาธิตให้พี่ดู ได้ วันนี้แหละ ใช่ ยางมันเก่ายางมันเก่ามัน ยางติดรถอะ ถอด เพราะยางเก่าเห็นแล้วยางมันเก่าถอด โอ้ย อันนี้คือคู่มือรถอยู่ในนี้นะพี่นะ คู่มือรถอยู่ในนี้นะ พี่ดูแล้ว ห่างไกลๆ อันนี้น่าใส่ สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีนะคะ วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ วันนี้พี่มารับรถนะคะ วันนี้เป็นมิตซูบิชิปาเจโร่นะคะ ออกรถกับแนนซี่อย่างที่บอกค่ะว่าไม่ได้โม้ตามไม่ได้โม้นะคะ ในรีวิวนะคะ รับรถได้จริงนะคะ วันนี้พี่เขารับรถก็ในเงื่อนไขฟรีดาวน์นะคะแนนดูแลให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนพรบแล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ สอบถามพี่เลยว่าทำเรื่องกับแนนเนี่ย ผ่านง่ายไหม แนนมันโม้หรือเปล่า
ดีครับ โอ้ยของจริงครับของจริงนะครับผมก็
ของจริงนะ
ติดต่อมาประสานงานดีแล้วก็แนะนำดีครับแล้วก็มีปัญหาอะไรก็แก้ไขให้ไว
ค่ะ ค่ะ
นะ คุยง่ายอะไรง่ายครับ
ค่ะ
ไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ
มาติดต่อได้ครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากๆเลย ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ มีลูกค้าสนใจก็ฝากแนะนำให้แนนด้วย
ยินดีครับยิน
นะคะ ออกไปก็ขอให้กิจการเฮงๆปังๆแล้วก็มาอุดหนุนกันอีกนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับครับ
ขอบคุณมากๆค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณจริงๆ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากออกรถง่าย ๆนะคะ อยากได้รถแต่ว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบฟรีดาวน์นะคะ แนนจัดการให้ได้หมดทุกอย่างกับเอกสารในทุกๆขั้นตอนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ทักแนนมาได้เลยค่ะ